มาลง part 4ครับ หลังจากที่ผมตายเป็นในลาวานะครับ วันนี้ผมจะสร้างแบบใหม่ใช่ไหมเพื่อน
ใช่แต่คราวนี้ผมจะเป็นคนสร้างนะครับ
ใช่ใช่ให้พี่เอ้ยไม่ใช่ดิเพื่อนผมเป็นคนสร้างอะสร้างดิ
นี่ครับ ผมจะ เก็บ ผมจะสร้างเลยสร้าง
ผมจะสร้างบ้านเอาชีวิตรอดกับเพื่อนใช่ไหม
ใช่ เร็ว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 
นะครับรอมันขึ้นเพื่อนนะครับ นี่ครับมันขึ้นแล้วครับกดเข้าไป เขายังเพื่อน
แล้วก็ยังไม่เข้ามา แต่จะสร้างบ้านด้วยเราจะใช้ pickaxe ไม้แล้วก็
ใช่เราอยู่ในทะเลทรายว่ะเพื่อนทำไงอ่ะ เราไปหาไม้กันขุดกันไหม
นู่นไง
ไหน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  เจอแล้วน่ะ
แต่ตรงนั้นมันก็ขุดได้นะแต่เราตรงนั้นมันมีต้นไม้ไง
ใช่ แต่มันทำไมมีต้นไม้เดียวอ่ะ
แล้วเรามาเกิดแต่โอมไหนวะเนี่ย
ไปอมทะเลทรายเปล่า ทะเลทรายแดงทะเลทรายส้มมั้ง
เล่น มันจะมีของกินให้เราไหมเนี่ย
น่าจะมีเฮ้ยมีสองต้นไม้พอดีเลยว่ะตัดต้นนี้นะเพื่อนโอเคไหม ชัวร์
โอเคเพื่อน
ตัดต้นไม้กันเพื่อน
ทำไมไม่เรียกว่าน้องอ่ะผมก็เป็นน้องอยู่
น้อง ตัดอะไร
ที่เรียกว่าเพื่อนที่เรียกว่าเพื่อนอ่ะโกหกนะครับ
ใช่พูดเล่นพูดเล่น เราจะไปขุดต้นไม้นะครับ
เล่น
เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ครับของเสร็จ นี่ครับผมเจอแล้วครับนี่ครับโอ้ย เฮ้ยเสียงเคาะแปลกๆเคาะอะไร
กระดิ่ง
เคาะกระดิ่งขโมยกระดิ่งไปด้วยไหมล่ะ
แล้วก็ได้ไปทำอะไรตรงนั้น
โอเค เนี่ยตัดมาถึงหมู่บ้านแล้วทำไมต่อ เราหาของขโมยไปก่อน
นี่
ไม่มีแต่นอน เข้ามาฆ่าวัวฆ่าวัว
แต่คนเดียวมันมา
ฆ่าวัวไม่ได้
ของดีจังเลย
แล้วฆ่าวัว เฮ้ยไหนไหนของดีของดี
หิน
ไหนไหนไหน คน เข้าไปไม่ได้วะ ไหน
เราผิง
เอาไว้พิงเลย
เอาไว้ผิง นี่อะไรพี่นึกว่าจะไปฆ่าคนเดิม
เดี๋ยวพี่ไปหากล่องด้วย เฮ้ยนี่อูฐเทลนี่อูฐพี่สามารถขี่อูฐได้ พี่ไปเอากล่อง
จะไปฆ่าโกเลม
เฮ้ยพี่กล่อง ว้าวมีนี่ด้วย อาหารที่เราต้องใช้ เดี๋ยวพี่เอาเตียงนอนให้ด้วยนะ เตียงนอนสีเขียว เราจะมาสำรวจหมู่บ้าน
จะไปฆ่าโกเลม
ไป น้องไปหนักที่นอน
ไปฆ่าโกเลมโกเลม
ขอข้าวหน่อยนะครับ ผมขอข้าวหน่อยได้ไหม ขอข้าวหน่อย
โกเลม
โอ้
โกเลมเจอไหมพี่
ไม่เจอ
นี่ไงพี่
ไหนไหน
นี่ดูหลังพี่
เฮ้ย ลบถอย
อ่ะ
เนอบอกว่าให้ตอบบล็อกก่อน
โอ้ผมรีบร้อนอ่ะ
<laughs> แต่เพื่อตอนที่ฆ่ากูเลมเสร็จนะครับ ผมจะไม่ได้ทำอีกแล้วนะทุกคนตอนนี้ผมรีบขึ้นที่สูงก่อนขี้เกียจตีกูเลม
พี่
ฮะ
นู่นลอกเลยมันมา
นั่งไงดาบ
ลอกเลยมันมา
ปุ๊บ คน
แล้วทำไมถึงจะให้กูเลยมัน
ไม่รู้
กูเลยมันตีแรงนะพี่
แรงดิ ตอนนี้มันจะตายนี่คิวตีมันรัวๆเลย
เนี่ย
นะ
เราน่าจะต้องต่อบล็อกก่อน
ไม่ต้องต่อหรอกเราตีมันรัวๆเลย คิวเร็วๆ
รีบล่อมากับบล็อกช่วยตี
พี่ไม่มีบล็อกด้วยประเด็น มาแล้วมันมาแล้ว
อยู่ข้างหลัง ไม่ตามมาตรงนี้ไหมพี่
พี่ไม่รู้มันจะตามมา
ถ้ามัน พี่ทำไมมันช้าจังคะพี่
พี่ไม่รู้แต่พี่ขอตัดต่อไปตอนที่กูเลมมันตายใช่ไหม เนี่ยทุกคนผมได้เหล็กมาแล้วเนี่ยใช่ไหม ฆ่าตั้งนานอ่ะ
พี่
ใช่ไหมเชล
หาย
ใช่ไหม
ลงไปก็ไม่ได้เลยพี่
ใช่ลงไปก็ไม่ได้ ทำไมทีนี้
ไม่ทำไง
เราก็ต้องรออยู่ข้างบนแล้วก็นอนดิไปรออะไรล่ะ
นี่พี่จะมาที่ไหน
นอนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า
เฮ้ยพี่
บ๊ายบายเอ้ยเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ
ไปพี่เข้า
เช้าแล้วครับทุกคนอุ้ยเกือบจะเช้านอนตั้งนาน
จะไปเรื่องที่กองฟาง
ใช่เราไปกองฟางแล้วแต่ตอนนี้พี่หิวอาหารไม่มีขนมปังด้วยสักเดียว
ก็ ไง
เราไปฆ่าซอมบี้ก่อนอ้าวดาบพี่หาย
แล้วพี่
นี่ไงดาบอยู่นี่ดาบอยู่นี่
เอาตายซะ
ไหนตายยัง
เออ
อุ้ย เสียงดัง มานี่ นี่โอ้โดน skeleton ยิง
ไม่ตาย
เดี๋ยวช่วยพี่ด้วย ขอขนมปังหน่อย ขนมปังหน่อย
หมดละ
โอ้ทำไมไม่แบ่งพี่เลยอ่ะ
แต่เราอยู่ชีวิตบ้านนี้ก็ได้นะ
ไปหาอะไรก็ด้วยหาที่กินไม่ได้ ขอหากล่องชาวบ้านก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมหากล่องอาหารเสร็จนะครับเจอกัน หาอาหารก่อน เอาขอโทษ
พี่ ตีฉันทำไม งั้นจะจุดเฟฟไว้ อันนี้
จุดเซฟไปทำไม เนี่ยดับเชียวไป พี่ครับก่อน
พี่ของจะเต็มเลยพี่ก็เอาไป โอ้ยเอานี่เขาติดอัน
ผมจะกินอาหารก่อนนะครับ มันเสียบๆ กิน ผมครับขนมปังเพิ่มเลือดก่อนนะครับ
พี่ครับขนมปังไงอ่ะ
เขาไม่เป็นไง น้องครับน้องครับเนี่ยไม่เป็น
นี่ไง
น้องครับน้องผมครับไม่เป็นใช่ไหม ใช่ไหม
อร่อย
ไม่ใช่
มันเจ็บจริงๆหาเนินดีกว่า
เฮ้ยเอาขึ้นอะไรวะเนี่ยโอ้ย เล่นต่อ
พี่แล้วเราจะไป ขุดต้นขามทำไมวะ นี่ไง
เอาอยู่ไหน
โต๊ะครับอยู่เนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เจอโต๊ะครับ นี่ครับทุกคนผมเจอโต๊ะครับ ครับถังน้ำเอาไปทำอะไรเอาไปรีด นมวัวแต่งัวไม่ได้อยู่ตรงทะเลทรายใช่ไหม
น้องจะเห็น
ที่เจอถัง เอาผมไปด้วยเชียวเผื่อต้องการใช้ใช่ไหม
รอไป
เผื่อการสร้างบ้าน ไหนวะ นี่บ้านไม่มีอะไร เนี่ยมีแต่ปุ่มอะไรไม่รู้เนี่ย
แต่แล้วก็เก็บก่อน
ใช่ ไปเก็บท็อปตรงนี้
หาเลยทอดบ้านนี้
เยอะจริงๆ เอาไปขโมยให้หมดเลยกระบองเพชรไม่เหลือ ไม่เหลือ
ร้อย เ
ไฟดับเป็นบ้านล้างหรือเฮ้ยเจอกล่อง นี่ทุกคนผมเจอกล่องแล้วผมหาอาหาร
ไหนพี่
นี่อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
บ้านไหนไปไหน
เอา
ไปพี่ถอยถอย
เก็บอาหารมาแล้วครับผมจะกินอาหารก่อนนะเฮ้ยผมหิวมากเลยทุกคน
อ้าวพี่ยังไม่ได้กินอาหาร
ก็เชียวไม่แบ่งพี่เองอ่ะทำไงอ่ะ
จูเก็บข้าวดีกว่า แล้วผมก็เก็บกระบองเพชรไปป้องกันตัวด้วย
กระบองเพชรเอาไว้ทำป้องกันตัวจากซอมบี้นี่ไงเจ้านี่พี่เจอข้าวแล้วเนี่ยมาเอาดิ
นี่นะเราจะ ตอนนี้ เราเอากระบองเพชรมาสร้าง
ได้เราจะพามาสร้างบ้านพื้นที่ป้องกันจากซอมบี้ใช่ไหมเชียว
แต่ซอมบี้มันมาเราก็สร้างแล้วก็
อ๋อเผลอปักท็อตเฉย
ที่อยู่
โอ้โหเผลอปักท็อต
อย่าลืมเอาไปฟาง
ใช่อย่าลืมฟังไป
เอา
เอาไปฟาร์ม
ไปตอนกระโดด ที่สูง
ใช่ นี่ไงเจอตัวน้อยน้องเหมียวน้องเหมียวมี
เอาไปฆ่ามันเลย
มันข้าอยากไล่ยิงเสียบเอ้ย ขึ้นดิเอา
อะไรพี่
อยากเอาท็อตก็ดีอันนี้ไงได้ละ เดี๋ยวผมจะไปรีดนมวัวก่อนนะครับตัดต่อนะครับ
ตอนนี้ฟางคนเยอะ นี่
กินนมวัวเรียบร้อยแล้วครับทุกคน
ขโมยกันก่อน
จัดการวัว
การทำอะไร
จะเอาเนื้อมันมาแซ่บๆ แต่พอจะหาข้าวมาก่อนนะครับข้าวยังทำไม่หมดเลยเชียวเนี่ย ข้าวยังทำไม่หมด
ข้าวปลูกข้าว เอาไปเลยสิ
เล่นต่อ เดี๋ยวผมจะเล่นต่อนะครับทุกคน คลิปนี้มีเท่านี้แล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ part 5นะครับ